เกินต้านมากแม่ บุ๋ม ปนัดดา โชว์เซ็กซี่สุดแซ่บส่งตรงจากกรุงโซล แม่มาแล้วจ้า บุ๋ม ปนัดดา ปล่อยภาพสุดเซ็กซี่ทำหนุ่มๆใจละลาย เรียกได้ว่าแซ่บแบบสุดๆ ส่งตรงจากเกาหลี เป็นอีกหนึ่งตัวแม่ด้านความเซ็กซี่ ที่เอาอะไรมาต้านไม่อยู่เลยจริงๆสำหรับบุ๋ม ปนัดดา วงผู้ดี ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งบินไปดูงานที่ประเทศเกาหลี เธอบอกว่าเป็นการออกนอกประเทศครั้งแรก ตั้งแต่เกิดโควิดในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านของสาวบุ๋มก็ทำหนุ่มๆใจสั่นระรัว ได้ปล่อยภาพเปิดอกสุดเซ็กซี่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นทักทายแบบสดใสว่า อันยองจากโซนเกาหลีจ้า งานนี้ด้านแฟนๆ และคนในวงการบันเทิงต่างเข้ามาแซวกันอย่างคึกคัก อาทิ ไอซ์ ศรัณยูเข้ามาแซวว่า คุยแบบเปิดอกเช้านี้นะครับ หรือเก่งทัชยะก็เข้ามาคอมเมนต์ แม่เลิศครับ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามากดไลค์ส่งอีโมจิหัวใจกันแบบรัวๆ สำหรับเนื้อหาสาระก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ